สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen Ford Ranger ที่มาพร้อมกับชุดแต่งครับ ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งยี่ห้ออะไร ค่ายไหน ล้อแม็กสไตล์ไหนก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมมี Next-Gen Ford Ranger ครับที่เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณพี่จักรเพชรครับ ลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดสมุทรปราการของเรานี่เอง ซึ่งคุณพี่จักรเพชรก็จะเดินทางมารับรถในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับว่าคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นอะไรและคุณพี่จักรเพชรได้เลือกชุดแต่งอะไรบ้างครับ ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่จักรเพชรได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับและสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับก็จะเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับน้องใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครับซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะครับผมก็ปรับราคาขึ้นนะครับเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่ได้ตามมาออปชั่นสมรรถนะต่างๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับราคาจัดจำหน่ายครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆ ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองและสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับก็เป็นสีขาวนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามคลิป YouTube ของผมนะครับจะไม่ค่อยเห็น Next Gen Ranger XLS แต่งสีขาวนะครับซึ่งวันนี้มีโอกาสมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็มาดูกันนะครับว่าคันนี้จะหล่อขนาดไหนนะครับสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีครับไม่ว่าจะเป็นสีดำครับสีบรอนซ์เงินสีเทาดำสีน้ำเงินและสีขาว Arctic White คันนี้นั่นเองนะครับโอเค เราเริ่มต้นกันที่มิติด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวอุปกรณ์พื้นฐานครับสำหรับไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam ของเรานั่นเองนะครับในส่วนของตัวไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam ของเรานะครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับ พร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แสงสีขาวด้วยนั่นเองนะครับ คันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับดวงตาของเราด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับ ในการติดอุปกรณ์ของผมนะครับจะไม่มีการไปบังในส่วนของตัวลำแสง แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นความสว่างความคมชัดความชัดเจนต่างๆ ยังคงให้ความสว่างได้เหมือนเดิมตามปกติด้วยนั่นเองครับโอเคครับ และสำหรับในส่วนของตัวชุดแต่งครับ คันนี้คุณพี่จักรเพชรเลือกเป็นชุดแต่ง Custom RAPTOR วี หก ครับสำหรับชุดแต่ง Custom RAPTOR วี หก ครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่ครับ สเกล หนึ่งต่อหนึ่ง เทียบเท่ากับ RAPTOR วี หก นั่นเอง มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่อยู่บนหน้ากระจังทั้งหมด สาม ดวงครับ คันนี้คุณพี่จักรเพชรเลือกเป็นสีส้มครับ เพื่อให้ด้านหน้ากระจังของเราดูโดดเด่น ดูไม่กลมกลืนกับสีของตัวรถด้วยนั่นเองนะครับ และสำหรับสี FORD ครับ คุณพี่จักรเพชรเลือกทำเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ตัดกับตัวรถนะครับ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง โอเคครับ เราตามกันมาต่อครับ ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างครับ สำหรับชุดแต่งงาน Custom RAPTOR วี หก นะครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ เราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมจากตัวรถออกนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวงาน Custom เข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกเนี่ย เราก็ย้ายมาติดตั้งให้ครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งรถที่มีเซ็นเซอร์นะครับ เราก็ต้องทำการย้ายเซ็นเซอร์มาติดตั้งให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกอันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการย้ายมาติดตั้งกับกันชนหน้าใหม่ของเราเรียบร้อยครับระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีต่างๆที่ Ford ให้มายังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ ไม่ว่าจะติดในเมื่อขณะที่ความเร็วต่ำครับ ขณะที่ผู้ขับขี่ครับหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับ ไฟตัดหมอกด้านขวาของเราก็จะติดให้ด้วย หรือเมื่อเวลาผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติด และเมื่อเวลาผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่หน้าด้วยนั่นเอง เป็นระบบความปลอดภัยครับที่ Ford ใส่ใจเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ Ford ให้มาช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่เห็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง และสำหรับในส่วนของตัวสีชายกันชนด้านหน้าครับ คุณพี่จักรเพชรเลือกเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ดูโหดดูตัดกับตัวรถด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค เราตามกันมาต่อในส่วนของตัวมิติด้านบนฝากระโปรงของเราครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ จะสังเกตว่ามีเส้นสายตัดแบบนี้ครับ ช่วยทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงแอโรไดนามิกแรงต้านลมต่างๆเนี่ย Ford ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองที่ฉีดน้ำฝนครับ Ford มีการย้ายตำแหน่งไปอยู่ใต้บริเวณฝากระโปรงแบบนี้ครับ ก็เลยช่วยในเรื่องของความสวยงามด้วยนั่นเองนะครับผม เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถเนี่ย Ford เขาได้มีการดีไซน์ออกแบบนะครับขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับ รวมถึงดีไซน์ในด้านข้างครับให้มีความเหลี่ยมมีเส้นสันตัดแบบนี้ครับช่วยทำให้ตัวรถของเราครับดูมีความทัชดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของตัวคิ้วล้อครับ ชุดแต่ง Custom RAPTOR วี หก ครับ ก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง Raptor แบบนี้เลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าคิ้วล้อของผมเนี่ยจะมีความ slim มีความเล็กนะครับ เพื่อให้เข้ากับในส่วนของตัวล้อแม็กที่คุณพี่จักรเพชรได้เลือกตกแต่งด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับสำหรับในส่วนของตัวเจ้าล้อแม็กครับผม ล้อแม็กเดิมในรุ่นของ Next Gen XLS เนี่ย Ford ให้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ คุณพี่จากเพชรเลือกอัปเกรดในส่วนของตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เขาจะไม่มีในเรื่องของตัว offset ที่เป็นลบหรือเป็นบวกนะครับผมก็จะเป็น offset ศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ครับผมเลือกอัปเกรดเลือกเพิ่มเติมให้ในส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นยางโอตานิครับเป็นยาง เอ ที ครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง ได้หน้ายางที่กว้างขึ้นความสูงของยางที่สูงขึ้น แน่นอนครับ performance ในขณะที่ขับขี่ครับรับแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้น หน้าสัมผัสยางเกาะกับถนนได้มากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าเวลาเราขับที่ความเร็วสูง หรือเวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยรถของเรา performance ก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมคันนี้ได้ทำการจัดทรงครับยกหน้าขึ้นให้หนึ่งนิ้วแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวแก้มข้างเนี่ยในรุ่นของ Next Gen XLS เขาจะมีการตัดด้วยขอบที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้รวมถึงอักษรคำว่าเทอร์โบครับก็จะช่วยให้ตัวรถของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองรวมถึงการทำงานช่วย flow ในเรื่องของอากาศความร้อนต่างๆจากบริเวณห้องเครื่องออกมาทางด้านข้างตัวรถครับก็จะช่วยลดในเรื่องของความร้อนบริเวณห้องเครื่องด้วยนั่นเองกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างมาด้วยกระจกมองข้างของเรานะครับในการปรับตั้งค่าต่างๆจะเป็นแบบไฟฟ้าครับแต่ในการพับและกางออกจะเป็นแบบ manual เราสามารถใช้มือพับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับคันนี้ครับฟิล์มเซรามิกครับคุณพี่จากเพชรเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์มบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับกระสายข้างแท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยครับเบ้ากันรอยมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยครับป้องกันรอยขีดข่วนขณะที่เปิดใช้งานครับและในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะได้ในส่วนของตัวบันไดข้างที่เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้มาด้วยนั่นเองสำหรับคันนี้ครับเมื่อสักครู่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมได้ทำการจัดทรงยกหน้าหนึ่งนิ้วแต่ด้านหลังของเราเนี่ยความสูงจะคงเป็นความสูงเดิมจากตัวรถนะครับเราไม่ได้ทำการยุ่งแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นทรงของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นหน้าท้ายเสมอกันนะครับก็จะให้มิติความหล่อแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger เนี่ย Ford ได้มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับ สิ่งที่ได้ตามมาอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ มิติตัวถังมีความกว้างมากยิ่งขึ้นครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ Ford ยังมีการย้ายในส่วนของตัวตำแหน่งของโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีด้วย สิ่งที่ได้ตามมาครับฐานล้อที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมถึง performance ในการขับขี่เข้าโค้งต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ระบบความปลอดภัยครับระบบดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดรัมเบรกคู่หลังด้วยนั่นเองนะครับ เสริมความหล่อเสริมความเท่ให้กับด้านท้ายครับด้วยสติกเกอร์คำว่า RAPTOR แท้จากศูนย์ด้วยนั่นเองครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับ รวมถึงในส่วนของตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวครอบขอบกระบะนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวครอบขอบกระบะเนี่ยผมส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับเป็นอ c เซสซอรี่ที่ทาง Ford ให้มานะครับป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่ผู้ใช้งานนะครับยกสัมภาระเข้าไปเก็บยังท้ายกระบะของเรานะครับรวมถึงช่อง service นะครับที่ทาง Ford ให้มาด้วย สามารถเปิดออกได้แบบนี้นะครับรวมถึง Ford ได้มีการเจาะรูมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเมื่อผู้ใช้งานต้องการใช้ในเรื่องของการยึดติดอุปกรณ์ roll bar ต่างๆนะครับหรือเมื่อต้องการเอาไว้รัดสิ่งของต่างๆนะครับเราจะไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่ม นั่นหมายความว่าป้องกันการเกิดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองเพราะว่ารถฟอร์ดของเราทุกคันเนี่ยมีการชุบพ่นกันสนิมมาแล้วจากโรงงานด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับสำหรับในเรื่องของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ย Ford เขาได้มีการดีไซน์ออกแบบฝาท้ายของเขาใหม่เลยนะครับโดยได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับดีไซน์ในส่วนของตัวด้านบนครับที่เป็นสปอยเลอร์แบบนี้ครับก็จะช่วยทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูสปอร์ตดูสวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามครับที่ Ford ได้มีการย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายแบบนี้ครับก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กครับที่ขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจน มือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยในขณะที่เราเปิดปิดฝาท้ายของเราด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อตอกย้ำความเป็น Raptor ครับด้วยอะคริลิกคำว่า Raptor แบบนี้ครับเบิกแท้จากศูนย์ให้เลยนะครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับอยู่ตรงกลางฝาท้ายครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับเอาไว้อำนวยความสะดวกเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเอง เสริมความหล่อด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำด้านตัวนูนแบบนี้ครับก็จะช่วยเสริมมิติให้กับตัวด้านท้ายตัวรถครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับคันนี้คุณพี่จากเพชรเลือกอัปเกรดเพิ่มเติมเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ full size ด้วยนั่นเองเสริมความหล่อเสริมความเท่ด้วยครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ทั้งชิ้นครับรวมถึงในส่วนของตัวกันชนท้ายครับก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับบริเวณท้ายกระบะของเรานะครับ Ford การันตีมาเลยว่ามีความกว้างขวางนะครับสามารถบรรทุกพาเลทครับมาตรฐานครับเข้าไปในรถ Ford ของเราได้เลย ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานนะครับและที่สำคัญนะครับ ผมติด liner แท้จากโรงงานให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจนะครับมันสามารถใช้งานบรรทุกสิ่งของได้นะครับโดยที่ไม่โดนในส่วนของตัวถังสีรถด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คุณพี่จักรเพชรได้เลือกเพิ่มเติมนะครับเพื่อความเร้าใจในขณะที่ขับขี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดเนี่ยแน่นอนครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือท่อไอเสียปลายเดี่ยวจากสำนัก HKS นั่นเองนะครับก็ในส่วนของตัวท่อไอเสีย HKS เนี่ยเราเดินให้ใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับจนมาถึงบริเวณปลายนะครับที่สำหรับบริเวณปลายนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นงานคาร์บอนแบบนี้นะครับผมก็จะให้เสียงที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงช่วยในเรื่องของอัตราแรงม้าแรงบิดต่างๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับและสำหรับงานท่อไอเสียจาก HKS ของเรานะครับเขาจะมีใบ cer ใบรับรองวิศวกรมาด้วยนะครับแน่นอนครับถูกกฎหมายครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมมีการรับประกันให้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของ มิติภายในห้องผู้โดยสารครับไปรับชมครับ โอเคครับเรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารครับอันดับแรกครับสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอครับนั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับพวงมาลัยของ Ford เราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและให้ความแม่นยำสูงในขณะที่เราขับขี่ในความเร็วสูงด้วยนั่นเองมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วครับที่จะแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งของเกียร์ครับระดับความร้อนของน้ำมันเครื่องและรวมถึงโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง สี่ โหมดครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดครับโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่นด้วยนั่นเองครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับมีโหมดนี้ติดไว้รับรองขับรถ Ford ของเราอุ่นใจอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ เชื่อมต่อในเรื่องของ Apple CarPlay ครับ Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สายครับ รวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Card ครับ เป็นการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกล ปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกล เช็คพิกัดตัวรถจากระยะไกล หรือนัดหมายการเข้ารับศูนย์บริการ บริการขอความช่วยเหลือก็สามารถทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นี้ได้ด้วยนั่นเองครับสำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำนะครับบริเวณด้านท็อปก็จะเป็นโทนสีเทาครับให้ทั้งความสปอร์ตและก็ความหรูหราในอารมณ์เดียวกันด้วยนั่นเองครับเสริมความพรีเมียมให้กับรถคันนี้ครับด้วยเบาะหนังนั่นเองนะครับผมคันนี้คุณพี่วิจักรเลือกเป็นเบาะหนังสีดำครับเดินด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำแบบนี้ครับก็จะให้ความรู้สึกคุมโทนครับดูแลรักษาความดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายครับให้ความรู้สึกที่พรีเมียมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen XLS เนี่ยก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับที่สามารถปรับการขับขี่เป็นแบบ manual ได้ที่บริเวณหัวเกียร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือใช้ในการท่องเที่ยวในการแคมปิ้งครับ ผมบอกเลยนะครับว่า Next Gen Ranger XLS คันนี้ของเราเนี่ยคุ้มค่ากับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ตอนนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคุณลูกค้า YouTube ของผมครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นาน สี่สิบแปด งวด หรือใช้เงินออกรถเริ่มต้นหลักหมื่นเท่านั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจด้านหน้าตัวรถครับไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่จากเพชรได้เลือกตกแต่งแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับ คุ้มค่ากับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจ Next Gen Ranger ที่ราคาประหยัดแล้วก็ได้ออปชั่นครบแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถ รายละเอียดของชุดแต่ง หรือแม้กระทั่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับ ทุกธุรกรรมการโอนเงินครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ ผมจะมีการอัปเดตรายละเอียดของงานต่างๆ ให้ผ่านทางช่องทางไลน์เปรียบเสมือนว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยู่ที่โชว์รูมของเราด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ และตอนนี้นะครับใกล้ถึงในช่วงของงานมอเตอร์โชว์แล้วครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจครับ ตอนนี้ครับซื้อรถกับผมครับ รับรองว่าได้ข้อเสนอเดียวกับในงานมอเตอร์โชว์อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยากไปชมรถในรุ่นใหม่นะครับที่ Ford ได้เปิดตัวมาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับจะเป็น Next Gen XLS X Hammer กับอ่า New Ford Ranger Wildtrak วี หก แล้วก็ New Ford Everest Platinum วี หก นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ผมมีบัตรเข้างานให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปคลิปนี้ครับ กับ Next Gen Ford Ranger XLS สีขาวพร้อมชุดแต่ง Custom RAPTOR รถของคุณจักรเพชร แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah. Yeah.